Meditest รุ่น MI 6601 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ทดสอบความปลอดภัยของเครื่องมือแพทย์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในเครื่องเดียวกันเลยนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ผมนำมาใช้ในการ demon ในวันนี้นะครับ วิธีการในการเชื่อมต่อเนี่ยเราก็แค่นำตัวเครื่องมือแพทย์นะครับ มาเชื่อมต่อที่ตัว Meditest ตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถทดสอบความปลอดภัยของเครื่องมือแพทย์ตัวนี้ได้ ฟังก์ชันที่เราทดสอบหลักๆ ก็จะมีฉนวนนะครับทำไมเราต้องทดสอบฉนวน เพราะว่าฉนวนเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันนะครับไม่ให้ไฟรั่วมายังผู้ใช้งาน หรือว่าคนไข้หรือว่าคุณหมอนะครับ ซึ่งตัวฉนวนเนี่ยถ้าเราทำการทดสอบแล้วผ่านนะครับ ก็ถือว่าฉนวนยังดี จริง ๆ เราถ้าฉนวนทดสอบผ่านแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องทดสอบฟังก์ชันอื่นต่อแล้ว เพราะว่าถือว่าฉนวนของเครื่องมือแพทย์เนี่ยยังดียังปลอดภัยอยู่ แต่หากว่าการทดสอบฉนวนแล้วเกิดว่าค่าความเป็นฉนวนเนี่ยไม่ผ่านขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทดสอบต่อไปก็คื